เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาแทนค่าข้าวป้อนน้ำนม นะครับก็อยากจะให้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับในช่วงนี้ นะครับถ้าหากว่ากุศลนะ ตัดโลกีเสียให้สิ้นมิได้ยินยน อย่ากังวลในสตรีแม่สีกา ถ้าเขาเป็นคนดีมีสัจจะ คงรอพระถึงวันออกพรรษา เธอก็คงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพนมมือขึ้น นาตเย นากตัง สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปา นะครับไปจนครบทุกทุกท่านนะครับ คำถวายน้ำ นะครับว่าตามผมอีกครั้งเนาะ อิมัง อุทกังวลัง วาลีนาง พุทธัสสะ ปูเช มะ นาคครับ เขาทำไมถึงเรียกคำว่านาค นาคะนั้นเป็นผู้ประเสริฐ เมื่อนาควรพลเกิดมามีอายุครบ
ไม่เป็นไรในโทรทัศน์ออกบ่อยครั้ง เนี่ยไปวัด คือไม่ได้ไปตอนเช้าไงตอนกลางคืน เมียเต็มหัวเลยดีกว่า
หมดยังหมดยัง
ที่มาร่วม มีงานการผูกผมหน้า
มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุ
พี่ใหญ่ไทยมาไหมเดี๋ยวจะขึ้นป้ายมาเอารถพี่ใหญ่ไทยเอารถกระเช้ามาเหอะมันมาไหมตอนเนี้ย แต่จะไปขึ้นป้าย เออ
หมดยัง ยังอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจะพักนะเด้อ เมื่อวานก็ขอนายกอบจไว้แล้ว อดีตนายกอบจบนชัยวิวัฒนาถ เมื่อวานนี้ท่านได้มา ร่วมงานอุปสมบท ของนาย เออของนายวรพล ซึ่งในตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่โต๊ะจีน ก็เริ่มลำเลียงอาหารเข้าสู่โต๊ะอาหาร ฉะนั้นบรรดาพี่น้องเราที่ท่านกำลังเดินทางมาก็ดี เชิญหาสถานที่จอดรถ โอ้โห ต้องทำใจครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้านี้หน้าฝน
เพิ่ง
ใครเอารถกูเข้าไปรับผิดชอบเอาออกมาให้กู
ฮะ
แค่นี้แหละแล้ว
นี่พี่คนนี้เนี่ยที่ขี่รถชนฉันอะ พี่คนข้างหน้าข้างหน้าสุดอะเออ อีตรงโค้งเลยบ้านเยโอไปหน่อยนึงอีโค้งกระถินอะโอ้โหจะเสยฉันเธอมาเลนฉันเลยจะเสยพี่อะ พี่คนหน้า
บอกว่าน้องไปเอา
ทุ่งนาสวยมากเลย สวยปะถ่ายให้หน่อยหน่อย อุ้ย อ้วนเวอร์ เธออย่ามาส่องแหนมฉัน แต่ทุ่งนาสวยมากเลยเด้อ
เมื่อก่อนพี่พี่บอกบวชตรงนี้กลางนาเลยนะเธอนะ
นาคนาคชมหน้านาคดิ
ซื้อใกล้ๆนะบ้านยายเพิ่มเนี่ย
ต้องเอาตังค์ให้ประวันร้อยยี่สิบ เป็นขี้เหี้ย
หาวไม่เก็บทรงเลยเนาะ
หาใหม่ดิ เอาพี่จีนมันหยุดยังไงล่ะ พี่จีน
ฮะ
ปิด
ยาใส่กระโปรงเลยอ่ะของฉันเต็มแล้ว เอาใส่เนี้ย
เดี๋ยวเขาว่ากูไม่ขาย
เฮ้ยเรากลับจากวัดอะจะให้ใครมาส่งได้วะ เออเอามาส่งหน่อยนะจะมาเปลี่ยนชุด
ไปที่สวัสดีจ้ะ
ไม่นาบ้านนา เขาเลี้ยงที่เขานั้นมีความใหญ่อยู่นอกบ้านไทยละปล่อยให้เราข้าวนา หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งทางไม่พอจะออกของคลัง ความตามอาจจะมาแต่วันช่วยช่วยกันคนมะพร้าวเข้าครัวอยู่หน้าอยู่ข้างนอกแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแซงแย่งตัวไว้อยู่ที่ครัว ยาวมาต่อยาวมาต่อฮะจะได้ความยาวมาจะแก้งานทหารใหม่ไปของเลย บอกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจากทางรักให้แฟนอย่ามองสองปีกลับมา เฮ้ยเฮ้ย คนไปว่าในหลวงให้เว้นลำถึงตัวแทนได้ใจแนวหน้าจับไปแดงได้โทรมาสองลาน้องน้องพี่ป้าน้าอาคนอยู่รถชนรับจากผมบ้านเจ๊ดมและเจ๊เล็กเจ๊ดาพวกยนต์และประกำแหงหนัก
พวกยวนมันกำแพง
จะขอสมัครไปตราพยา บอกเออย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างร่างกายแฟนอย่ามองส่งพี่กลับมา รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอันนี้น่าไกลมาแต่นักสามเดือนคนอื่นแล้วอยู่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี เอ๊ะเอ๊ะ แม่ครัวจ๋าแม่ครัวจ๋าขอบคุณแม่ครัวนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับแกงบอลวันนี้ด้วยจ้ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ท
มีว่า แม่ครัวคนนี้วันนี้เธอแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี่จะไปกินด้วยแกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ้ายังหาว่าพี่เสกสรรบ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี แม่ครัวน้องนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องก็ลอยกระเลม มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาว่าถ้าได้ดอกครานก็เป็นแต่บ้านละหนึ่งนางละฟ้าไม่แจ้งกลางฟ้าจะตื่นไปทางไร มันแม่ครัวคนนี้ยันนี้เธอแกงอะไรจ๊ะ จะกินกับใครและมีไหมละที่ใดที่นั่น ที่มือน้องรถมันของเข้ากันได้กินร่วมกันที่คงนอนฝันละถึงแก ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับแม่ครัวนะจ๊ะ ที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้กับพวกเรากลุ่มศิลปินอนุรักษ์ไทย
ยังไม่ได้ชิมฝีมือแม่ครัวเลยนะเนี่ย
มือน้อยๆน้องก็ลอยกระเลม มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาว่า
สปาเกตตี้
อยากกินกับใครเรามีไหมละที่ใดที่นั่น ที่มือน้องรถมันคงเข้ากันถ้าได้เป็นรองกันที่ผมนอนฝันละถึงแก
เอานี่ไปให้พระก่อน
ลูกคอดีเหลือเกิน ถุงยาวก็ต้องให้แฟนจังหวัดแซมบ้านลมโชยมาพากระโปกแหว่งไปโอ้ย
อะไร ทำไม เรียกเองสิ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันเรามาร้องเพลงดังๆให้นอกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจเธอ ช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ลองไล่ออกตา
หิวน้ำอ่ะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ
ให้เธอ
รู้ว่าฉันชอบ
เดี๋ยวเป็นนาทีสุดท้าย เดี๋ยวมาไปเอาเอาน้ำเขาก่อนแป๊บนึง
หิวน้ำอ่ะ
ไปส่งไต้ฝุ่นมา
หิวน้ำอ่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมากันแล้ว พวกครูมา เดี๋ยวแป๊บนึง
มาเลยมาเลย
จะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย
แล้วยิ้มให้มาแล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเธอเธอ
เรียกแม่ทำไมล่ะลูก
เต้นเพราะอะไรรู้ไหม ไม่เต้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอาเราเต้นเรา
เต้นแบบสไตล์หัวอะไรเข้าใจไหม
มึงจะรออะไรแล้วมึงก็เต้นดิ เอาขอเอวหน่อย
ไว้เที่ยวกันนะเที่ยวกันเริ่มต้นกันเริ่มกันแล้ว
เราไปเขมรในชีวิต
บอกเราเราจะ
หมวกไปไหนอะ หมวกไปไหน
ไม่รู้ ชอบอยู่คำเดียวส้มโจ้ย
โอ้ยกระใบกระใบ เธออยู่ดีๆเขาจะมาตบหัวหนูใคร
โอ้โอเนียเอ้ยอายถึงเลยได้พาใจเอาป่านมา
ใคร เสื้อน้ำเงินนะ เขาจะทำ
มาเมื่อสุริยขึ้นวัฒนธรรมงามตายังบอกปรีดาจากภาษาเขมร
เขาคือใครไม่รู้ ไม่ได้อะ
เออเนียงเราสนาเสียงโซคงคำไรรำงามแท้ ว่าจะได้เดินได้ลงสาวขเมร หัวใจอายแค่แต่แต่แรกพบสบตา เฮ้ เริ่มต้นเริ่มเริ่มมาสาวกันเริ่มยุคไม้สีสันในปีศาจใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพวกพา ประนอกจึงต้องรำตั้งแต่แต่ตับข้าวในนา เอวางน่ารักน่าชังน่างามสราต้องถึงคิดถึงผู้ลาอยากบอกให้ว่าบอกรักเจิดเจิด เสียงไว้เสียง
โอสิเอวันดังกุจิสันติสันติเตเอวะรูปาอาพาธาพุทธัง
รับนาทีมันเต
คันโด กิราโส โสโส อาปมาโร มาโรโสสิ ปุริโสสิ ภูชิโสสิ อานาโนสิ นาสิราชมโน อนุญาโตสิมาราปิตุหิ ปาริปุณวีสติวโสสิ ปาริปุณันเตปตะชีวรัง กินาโมสิ
อหัง จิระวัฒโน
จิระวัฒโน
นามะ
นามะ
โกนามเตอุปชายโย
ชายโย สังวโรนามะ
อุปชายโยเม
ชายโยเมสังวโรนามะ
พันเต
พันเต
อายัสมา
อายสมาสังวโรนามะ
ครับ
จิรวัฒโน
พระนั่งเลย เอาสามเณรขออุปสมบท ขอต่อสมว่าดังๆสังฆัมพันเต
สังฆัมพันเต
ดังๆหน่อย
สังฆัมพันเต
ดัง
อุปสัมปทังยาจามิ อุลุมตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ อะหังพันเต
ทุติยัมปิพันเต
ทุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุมตุมัง
มีการขอเลขนะ
เนี่ยมาว่า คนไหน
ดูบ้านแล้วไปบ้านแล้ว
เออ
ค่อยๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องรีบร้อน
ซ้ายขวาซ้ายขวา